Spark 3.0S จัดชุดใหญ่ 5 ตัน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ RE Isuzu เสนียนนครสวรรค์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอา Spark 3.0X ชุดใหญ่ 5 ตันไปเลย ไปดูกันเลย มีอะไรมาชมใกล้ ๆ กันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็ก TE ก้านตรงนะชุดอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะล้อหน้าเราใส่ยางเบอร์ 245/ขอบ 18 ล้อหน้าเราจัดขอบ 18 ให้นะคะ ในส่วนของล้อหลังอย่างที่บอกนะคะลูกค้าจะสามารถเลือกเป็นล้อแม็กก็ได้ หรือจะเลือกเป็นกระทะผ่าก็ได้ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กของเลนโซนะคะ แล้วก็ยางด้านหลังจะใส่เป็นเบอร์ 225/75 นะคะ ตัวนี้ขอบ 15 หรือลูกค้าจะเลือกเป็นขอบ 14 ก็ได้ เป็นคอกมาตรฐานของอู่ช่างบึงราชบุรีให้ช่วงล่างนะคะทำจากอู่ช่างตั้มเพลาลอยกำแพงเพชรนะคะ ชุดนี้จัดชุดใหญ่ 5 ตันเป็นโช้คควายให้เลยลูกค้าสามารถ request ได้เลยว่าจะทำแหนบสีอะไรหรือว่าจะใส่โช้คสีอะไร ในส่วนของคันนี้แหนบจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ในส่วนของโช้คจะเป็นสีน้ำเงิน ทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ ลูกค้าได้ไปเลยชุดใหญ่ 5 ตันอายจัดให้คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาท ผ่อนเพียง 11,278 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับอายได้ ทักแชทเพจเลย Isuzu ป้ายแดงโปรแรง by อายหรือว่าโทร 0650417447 อายจัดให้